ขอ ฟิว ขอ ฟิว อืม อืม เช้าแล้วเหรอเนี่ย อืม ไม่อยากตื่นเลยอะ ขอไม่ตื่นไม่ได้หรอ อืม กำลังหลับฟินๆเลย อ่ะ เจ้าบอลก็ลืมเก็บอีกแล้ว เอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งของบ้านเรา วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน มีใครจะเซอร์ไพรส์วันเกิดไหมเนี่ย อืม วันนี้วันเกิดฉันวันที่สามสิบมกรา ไปดีกว่า ไปอาบน้ำแต่งตัวไปเป็นดารากัน อืม ว้าว ฉันลืมเลยว่าฉันเก็บของไม่ครบ เฮ้ย ลูกนี่ก็ทิ้งของไว้ให้ฉันเก็บตลอดเลย ฉันต้องมานั่งเก็บอีกเหรอเนี่ย ไม่นะ เฮ้ย แค่นี้ก็เหนื่อยจะเป็นบ้าแล้ว ฉันอยากจะเป็นบ้าจัง เหนื่อยมาก แต่ดีนะ ฉันเป็นนักวิ่งมาราธอนมาก่อน ฉันเลยวิ่งเร็วอ่ะ อืม ชุดพวกนี้ปั่นเสร็จแล้วเหรอ ไม่ออกจากเครื่องสักที ปั่นพวกนี้รวมไปด้วยเลยละกัน วันนี้เหนื่อย เหนื่อยทั้งหมดเลย เหนื่อยทั้งตัว เหนื่อยทั้งใจ เหนื่อยทั้งกาย โอ๊ยถุงเท้า ซักถุงเท้าด้วยเลยแล้วกัน กล่องเก็บไว้ ว้า แล้วก็เหลือเสื้อผ้าทิ้งไว้ให้ฉันตากเนี่ยนะ ตัวนี้แห้งแล้วเก็บไปได้แล้ว อืม ไปเอาไอ้นั่นดีกว่า ตะกร้า ใช่ลืมเลย มีตะกร้าอยู่ เดินทะลุโต๊ะมาหลายรอบแล้วนะ ใส่ไปเลยแล้วกัน นี่แหละ อือ อืม ฉันจะต้องมานั่งเก็บเสื้อผ้าของฉันและลูกอีกเหรอเนี่ย แย่จัง วันนี้ใส่ชุดอะไรดีเนี่ย มีหลายชุดมากที่ฉันอยากจะเป็นดาราสวยๆ อืม อันนี้เอาไว้ไหนดีเนาะ นี่ละกัน ฉัน อืม ฉันเหนื่อย ขอโทษนะทุกคน เมื่อกี้เราเผลอไปดูแม่อะ อืม อันนี้ไม่สวยอะ เนี่ยมันเหมือนนางมารเกิน ฉันเป็นคนปกตินะ ฉันไม่ใช่แม่มด ใส่หูฟังหน่อย อืม สบายหู ไม่เครียดแล้ว สบายหูมาก อ่ะ ยายลูกสาวตัวดี นี่ แม่เตรียมชุดไว้ให้แล้วนะ เลือกเอา ไม่ใส่ตัวไหนก็เอาไปเก็บ ลาลาลา โอ้ย ตัวนี้ของลูก ตัวนี้ของลูก ของลูก แล้วก็ตัวนี้ของเรา นี่ อันนี้ของลูก จึ๊บ ของเราเอง แล้วก็ตัวนี้ ของลูก หมวกของลูก เท้าอยู่แล้ว ชุดของลูก เสื้อคลุมแม่ ลูกเราหลับอยู่นี่ โอ้ยนี่เพิ่งจะตีสามเองตื่นมาทำอะไรตั้งแต่เช้าเนี่ย ฉันนอนตั้งแต่หนึ่งทุ่มเองนะ ตื่นแล้วหลับต่อดีได้ไหมเนี่ย เพิ่งจะตีสาม โอ้ยแต่ก็ง่วงอยู่นะ แต่ฉันไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่อะ เพราะฉันไม่น่าไปกินกาแฟตอนกลางคืนเลย <laughs> ตื่นลงไปเบลอๆนึกว่ากินโอวัลติน อยากกินโอวัลตินอ่ะ มันอร่อย เฮ้ย เสร็จสักที เบ่งเบ่งเบ่ง โอ้ย โอ้ยปวดหลังแทบแย่ เสร็จสักที เอาผ้าไปตากด้วย ตะกร้าประจำตรงนั้นอ่ะ โอ้ไม่นะ ทุกคนเราขอโทษนะ เราไม่ได้ลงคลิปนานมากเลย อูเง อูเว ไม่ได้ลงคลิปนานมาก เดี๋ยวจะลงคลิปทดเชยให้นะ แต่ว่าก็มีแข่งอยู่ดี ขอโทษนะทุกคนที่ไม่ค่อยมีเวลา เพราะเราติดซ้อมมาก ติดซ้อมดนตรีไทย แล้วก็ลืมเลยว่าต้องอัดคลิป แล้วก็แบตหมดตลอด ช่างมันนะคะทุกคนลืมมันไป โอ๊ย ฉันจะต้องมานั่งตากเสื้อผ้าให้เด็กๆ วันนี้ฉันเบื่อ อยากออกไปเดินเล่นเฉยๆ แค่อยากออกไปเดินเล่นเฉยๆเลย ใส่นี้แหละ ชุดเยอะมาก จึ๊บ วันนี้ฉันก็แค่อยากจะออกไปเดินเล่นนะ ไม่ค่อยอยากเป็นดาราเท่าไหร่ แต่ว่าฉันก็จะไป น้ำอาบแล้วอาบนานแล้ว แต่ว่าทุกคนไม่รู้หรอก <laughs> เราอาบสิบวิเสร็จแล้ว ไหนๆวันนี้ก็จะไปเป็นดาราแล้ว ขอเลือกชุดที่ดีหน่อยแล้วกัน โอเค อัดคลิปต่อนะทุกคน สิบนาทีแล้วเราจะเลิก เพราะว่าเราต้องรีบไปนอนดูดิ อัดคลิปโคตรนาน อืม ไหนๆฉันก็จะไปเป็นดาราสาวสวยแล้ว นี่ สร้อยคอต่อเลย แล้วก็กระเป๋านี้ต่อ น่ารักมากเลย แล้วก็ใส่
แม่ปิดไฟแล้วนะ
แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย